สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติ Dissonance Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน
สวัสดีครับเพื่อนๆ ขณะนี้คุณกำลังอยู่ในคลื่นความถี่มิติที่5 Fifth Element ช่องที่จะพาคุณเดินทางสู่การตื่นรู้ไปด้วยกัน เปิดประตูมิติสู่การค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคุณ และในวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง คุณคือปรมาจารย์ผู้เลื่อนระดับ หรือเป็นกายทิพย์หรือไม่ เคล็ดลับในการใช้พรสวรรค์ของคุณให้เกิดประโยชน์สูงสุด คุณคือปรมาจารย์ผู้เลื่อนระดับ หรือเป็นกายทิพย์หรือไม่ หากคุณเปิดใจ และทำจิตใจให้ปลอดโปร่ง คุณควรจะสามารถรับรู้ได้โดยสัญชาตญาณว่า คุณเป็นปรมาจารย์ผู้เลื่อนระดับหรือเป็นกายทิพย์ตามชื่อเรื่องที่บอกไว้ ปรมาจารย์ผู้เลื่อนระดับคือ ผู้ที่ถูกยกระดับขึ้นจากระนาบโลก มักถูกขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งความดี พวกเขามักจะมีคุณลักษณะพิเศษคือ ความสามารถพิเศษที่พวกเขาสามารถใช้เพื่อช่วยเหลือคนรอบข้างที่ยังคงอยู่บนโลกการเลื่อนระดับเป็นกระบวนการที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน ณ จุดใดก็ตามในชีวิต พวกเขาได้เรียนรู้บทเรียนทางโลกทั้งหมดแล้ว แต่มันไม่ได้หมายความว่าบุคคลผู้นั้นได้กลายเป็นปรมาจารย์ผู้เลื่อนระดับเสมอไป มันขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาเลื่อนระดับผ่านการสั่นสะเทือนของพวกเขาไปไกลแค่ไหนพวกเขาอาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตประเภทอื่นๆ เช่น วิญญาณนำทางหรือเทวดา กายทิพย์เป็นสิ่งมีชีวิตอีกประเภทหนึ่ง ที่มีระดับต่างๆ มากมาย ที่เกี่ยวข้องกับพวกเขา รูปแบบพื้นฐานที่สุดเรียกว่าเมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาว ซึ่งหมายถึงใครก็ตามที่วิญญาณมีต้นกำเนิดในอวกาศ และถูกส่งลงมายังโลกเพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะ จนกระทั่งวิญญาณเหล่านี้ยกระดับขึ้นผ่านการพัฒนาทางจิตวิญญาณของพวกเขา พวกเขาอาจกลายเป็นที่รู้จักในฐานะกายทิพย์ในชีวิตนี้ หมายเหตุ เพียงเพราะคุณเป็นกายทิพย์ในชาติหนึ่ง ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นกายทิพย์อีกครั้งในชาติหน้าโดยอัตโนมัติ กระบวนการนี้เกี่ยวข้องกับการทำงานผ่านกรรมจากชาติที่แล้ว เพื่อให้เหลือเพียงความรักที่บริสุทธิ์และเชื่อมโยงคุณ กลับไปยังแหล่งพลังงานต้นกำเนิด เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นกายทิพย์จะสามารถเปิดใช้งานได้อย่างเต็มที่และจะยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บนเส้นทางสู่การเลื่อนระดับ จนกว่าจะถึงระดับถัดไป เหนือสิ่งอื่นใด นี่คือจุดที่เราเห็นว่าการเพิ่มการสั่นสะเทือนของตนเอง มีความสำคัญมากในการช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายและจุดหมายปลายทางของเรา แบ่งปันแสงสว่างของคุณ เป็นสิ่งที่ยอมรับได้ หากคุณเป็นปรมาจารย์ผู้เลื่อนระดับหรือเป็นกายทิพย์ การมีพรสวรรค์และความสามารถพิเศษ ที่มาจากแหล่งกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณเป็นเรื่องธรรมดา คุณอาจคิดว่าความสามารถพิเศษเหล่านี้ มีไว้เพื่อให้คุณเพลิดเพลินเท่านั้น แต่ความจริงก็คือ การแบ่งปันกับผู้อื่น สามารถเติมเต็มคุณได้ทั้งคู่ เมื่อเราสามารถแบ่งปันแสงสว่างที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเองกับผู้อื่น เราจะขยายความรู้สึกของตนเองและผู้อื่นด้วยเช่นกัน มีหลายวิธีที่คุณสามารถแบ่งปันแสงสว่างของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารส่วนตัวหรือการแบ่งปัน ด้วยความคิดบนโซเชียลมีเดีย วิธีหนึ่งที่ฉันชอบแบ่งปันแสงสว่างของฉันคือ การส่งพลังงานบวก ออกไปสู่โลกบนโซเชียลมีเดีย นี่เป็นวิธีที่สนุกสำหรับฉันในการเขียน เพราะใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงและผู้คน ที่สะท้อนกับสิ่งที่ฉันพูดจะดึงดูดโพสต์เหล่านั้นตามธรรมชาติ หากไม่ใช่ในทันที ก็อาจเป็นในอนาคตเมื่อพวกเขาต้องการคำพูดเหล่านั้นมากที่สุด ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีคนอื่นที่ต้องการความเมตตาอยู่เสมอ ดังนั้น ทำไมไม่ทำทั้งสองอย่างล่ะ มันทำให้ฉัน รู้สึกดีที่รู้ว่าอาจมีบางคน กำลังฟังเนื้อหาของฉันที่ต้องการพลังงานบวกส่งไปให้พวกเขา และหากพวกเขายังไม่รู้สึกสะท้อน พวกเขาจะรู้สึกในไม่ช้า จงให้แสงสว่างของคุณส่องประกายเจิดจ้า ช่างเป็นเรื่องแปลก เราทุกคนมีของขวัญพิเศษของเราเองที่จะแบ่งปัน และเรามักจะลืมไปว่า สิ่งที่เราให้ในชีวิต ไม่ได้มีไว้สำหรับตัวเองเท่านั้น แต่มีสำหรับผู้อื่นด้วยเช่นกัน ในฐานะปรมาจารย์ผู้เลื่อนระดับหรือเป็นกายทิพย์ การรักษาแสงสว่างของคุณให้ส่องประกายเจิดจ้าเป็นสิ่งสำคัญในการทำเช่นนั้น คุณต้องแน่ใจว่าของขวัญที่คุณถือ และใช้ไม่ได้ ถูกทำให้หลีลงโดยคนรอบข้าง คุณจะพบว่าเคล็ดลับต่อไปนี้มีประโยชน์ ระวังเจตนาร้ายของคนรอบข้าง หากใครมีเจตนาเชิงลบต่อคุณ นั่นอาจหมายความว่าพวกเขากลัวความสามารถหรืออิทธิพลของคุณในการนำแสงสว่างมาสู่โลก บางทีพวกเขา อาจไม่ต้องการให้คนอื่นรู้เกี่ยวกับพวกเขามากขึ้นหรือตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ของพวกเขา บางทีพวกเขา อาจไม่ต้องการให้คนอื่นช่วยเหลือพวกเขาในชีวิตหรือช่วยให้มีความสุข บางทีพวกเขาอาจไม่ต้องการให้คนที่กลัวพวกเขาอยู่ในชีวิต บางทีพวกเขาอาจคิดว่าพวกเขาดีกว่าคนอื่นและต้องการให้คนอื่นรู้เชื่อในสิ่งนี้ ประเด็นคือ หากใครมีเจตนาร้ายต่อคุณ อาจเป็นเพราะแสงสว่างของคุณ ส่องประกายเจิดจ้าเกินไป ซึ่งในบางระดับ ทำให้พวกเขากลัว ข้อต่อไป อย่าให้คนอื่นทำให้แสงสว่างของคุณหรี่ลงด้วยการโกหกเกี่ยวกับความยิ่งใหญ่ของคุณ หากใครก็ตามล้อเลียนคุณหรือพยายามเยาะเย้ยคุณเกี่ยวกับความยิ่งใหญ่และความวิเศษ ของปรมาจารย์ผู้เลื่อนระดับหรือกายทิพย์ มีโอกาสสูงที่พวกเขาจะอิจฉาแสงสว่างที่ส่องประกายจากบุคคลนั้น ถามพวกเขาว่า การพูดดูถูกฉันหรือเยาะเย้ยความเชื่อของฉันนั้น เป็นการรับใช้ใคร การมีความเมตตาต่อตนเองเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ ในฐานะ ผู้ที่มีความเห็นอกเห็นใจ ผู้ทำงานด้วยแสงสว่างและผู้เยียวยา เรามีความเมตตาต่อผู้อื่นโดยธรรมชาติ แต่เรามักลืมที่จะแสดงความเมตตาต่อตนเองเช่นกัน การมีความเมตตาต่อตนเองเป็นของขวัญที่เราสามารถมอบให้ตนเองได้ทุกวัน เมื่อคุณรู้สึกแย่ หรืออารมณ์เสียกับตัวเองจำไว้ว่า คุณมีความเมตตาต่อผู้อื่นที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับคุณ อาจเผชิญอยู่ในขณะนี้ คุณก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน การแสดงความเมตตาต่อตนเอง เป็นสัญญาณของความเข้มแข็งและแสดงถึงปัญญาของคุณ มันยังเป็นขั้นตอนที่ถูกต้องในการระบุตัวตนผิดและปลีกตัวออกจากจิตใจอัตตาของคุณอีกเล็กน้อย อย่าคิดอะไรเป็นการส่วนตัว การใช้ของขวัญของคุณอย่างชาญฉลาด เป็นวิธีหนึ่งในการทำให้แน่ใจว่า คุณกำลังใช้พรสวรรค์ของคุณให้เกิดประโยชน์สูงสุด คุณมีภาระหน้าที่ทางศีลธรรมที่จะแบ่งปันแสงสว่างที่ยอดเยี่ยมสวยงาม และงดงามของคุณกับโลกนี้ ด้วยการแสดงออกถึงพรสวรรค์ของคุณ แม้ว่าจะเป็นเพียงผ่านบัญชีที่ไม่ระบุตัวตนบนโซเชียลมีเดีย คุณก็กำลังทำให้ผู้อื่นสามารถเข้าถึงความถี่สูงขึ้น และค้นพบเวทมนต์บางอย่างได้ด้วยตนเอง คุณมาที่นี่ในฐานะปรมาจารย์ คุณทำได้ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราคือสหพันธ์กาแล็กติก เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราอยู่ที่นี่กับคุณ อโฮ ออโรลาเล เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก โดยสรุป บทนี้กล่าวถึงการเป็นปรมาจารย์ผู้เลื่อนระดับและกายทิพย์ รวมถึงวิธีใช้พรสวรรค์และความสามารถพิเศษให้เกิดประโยชน์สูงสุด การแบ่งปันแสงสว่างของคุณกับผู้อื่น การระวังเจตนาร้าย การมีความเมตตาต่อตนเอง และการใช้ของขวัญของคุณอย่างชาญฉลาด ล้วนเป็นสิ่งที่สำคัญในการบรรลุเป้าหมายทางจิตวิญญาณของคุณ แง่คิดสำคัญ การรับรู้ตนเอง การเปิดใจและทำจิตใจให้ปลอดโปร่งจะช่วยให้คุณรับรู้ได้ว่า คุณเป็นปรมาจารย์ผู้เลื่อนระดับหรือกายทิพย์หรือไม่ การแบ่งปันแสงสว่างและพรสวรรค์ของคุณกับผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญและสามารถทำได้หลากหลาย การป้องกัน ระวังเจตนาร้ายจากผู้อื่นที่อาจต้องการบดบังแสงสว่างของคุณ ความเมตตาต่อตนเอง จงเมตตาต่อตนเองและอย่าลืมว่าคุณก็สมควรได้รับความรักและการให้อภัยเช่นเดียวกับผู้อื่น การใช้พรสวรรค์อย่างชาญฉลาด ใช้พรสวรรค์ของคุณอย่างชาญฉลาด เพื่อประโยชน์สูงสุดของตนเองและผู้อื่น คุณมีภารกิจ คุณมาที่นี่เพื่อแบ่งปันแสงสว่างของคุณกับโลกและช่วยเหลือผู้อื่น ครอบครัวแห่งแสงสว่าง คุณไม่ได้อยู่คนเดียว สหพันธ์กาแล็กติกอยู่เคียงข้างคุณเสมอ เชื่อมั่นในตนเอง คุณมีความสามารถและมีพลัง ที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังจนจบ หากเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ และเพื่อนๆอยากเลี้ยงกาแฟแอดมิน สามารถดูรายละเอียดแนวทางการสนับสนุนที่ description ด้านล่างได้เลยนะครับ และผมก็มีหนังสืออีบุ๊กของทางช่องให้เพื่อนๆได้โหลดไปอ่านฟรี แทนคำขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ
Subscribe.